หืม แม่ว่าไงเอาโทรหาแม่ดิ เอากดก่อนกดก่อน อ่า โทรที่นี่ โทรหาแม่ โทรไงโทรหาแม่ไม่ใช่กัดเอางี้ก็โทรโทร อ่ะ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เร็ว แม่สวัสดีครับ โทรก่อนโทรหาแม่ก่อนแม่สวัสดีครับ อืมโทรไงนี่เอามือถือแนบหูเลยแนบหูเลยแม่สวัสดีครับอืม อืมอืม อืม เออว่าไงแม่ว่าไงโทรอีกแม่ว่าไง แม่ซื้อขนมให้อาเหอกินด้วยเอาต่อ แม่ซื้อขนมให้กินด้วย เออ แม่ซื้ออะไรแม่ซื้อขนมให้อาเหอกินด้วยนะครับ อาเหอหิวขนม อ่าค่ะโทรสิ เออ เออ <laughs> เอาโทรศัพท์หาแม่เนี่ยโทรหาแม่แม่ครับอืมแม่แม่แม่โทรหาอาเหอด้วยครับอืม เปิดยังไงเนี่ยมีเสียงไหมเห็นไหมเปิดเราตาเปิดให้ดูหน่อยไหม นั่นเห็นไหม มีแล้วเห็นไหมมีภาพเลยเห็นไหมเปิดปั๊บ นั่น เห็นไหม มีภาพแล้วเปิดอีกนี่เปิดตึ๊กนั่นแล้วกดตรงนี้กึ๊กนั่นเห็นไหม โทรเลยกึ๊บ โทรตรงนี้อึ๊บ นั่นเอาโทร นั่น นั่นรับเลยแม่โทรมาแล้วนะรับเลยฟังเสียงฟังเสียงนั่นน่ะฟังเสียง เห็นไหม ฟังเสียง เห็นไหมฟังเสียง <laughs> ใครโทรมา เอาพูดพูดสิใครโทร เอาพูดกับแม่ <laughs> ใช่แม่ไหมนั่นน่ะใช่แม่ไหม <laughs> เอาพูดกับแม่ ใช่แม่ไหม ใช่ไหมใช่แม่ไหมเอ้ยแม่พูดเสียเลย เห็นไหม